คนที่เลี้ยงสัตว์นะจริงๆพ่อครูเคยเทศว่าใจดำเพราะอะไรเพราะจะให้เขายินดีในความเป็นสัตว์ตลอดไปนะยิ่งเขาสุขเขาสบายเขาอร่อยถ้าเป็นหมาก็อยากเป็นหมาทุกชาติถ้าเป็นแมวก็อยากเป็นแมวทุกชาติเป็นตัวอะไรก็ตามที่คนบำรุงบำเรอมันนั่นคือฆ่ามันทางจิตวิญญาณคือให้มันเป็นได้แค่นั้นทุกชาติทุกชาติฉะนั้นเราจึงต้องพรากต้องทำลายมันต้องจากมันนั่นแหละไม่ได้ฆ่ามันนะไม่กินไม่ฆ่าอันที่หนึ่งนะอันที่สองเรื่องของของตอนนี้ก็จัดสรรของให้พอเหมาะสมณะก็เป็นแบบอย่างของของนะมีของขนาดนี้เราไม่ต้องลดขนาดนั้นเลยเรามีอะไรได้ตั้งหลายอย่างแต่เราต้องลดเรื่องของฝ่ายหญิงก็จะลดได้ยากกว่าผู้ชายหน่อยเพราะฝ่ายหญิงเป็นแม่บ้านเป็นสายเก็บสายกองสายอนาคตไกลตั้งใจหน่อยตั้งใจมากๆเพราะว่าของเนี่ยทรัพย์รัดขาเนี่ยแหละของเป็นลำดับนะมันไม่ได้ให้ละอะไรเจ็บปวดละของก็คือของที่มันไม่รู้เรื่องอะไรของก็ต้องอบายมุขมายันกามโอลาลิกะข้อที่สามละคนคนอื่นนะละคนอื่นก็คือศีลข้อสามเนี่ยพรหมจรรย์ถ้าไม่ถือพรหมจรรย์ก็อย่าไปยึดเขามากอย่าไปจริงจังเขามากคำว่ารักนี่มันมีสองทางเลยนะดูดก็รักผลักก็รักถ้าไม่รักจะเอาเขาไว้ในใจทั้งวันหรือคิดโมโหทั้งวันเลยชื่อคนนี้อยู่ในสมองทั้งวันเลยเนี่ยเรื่องเขาอยู่ในสมองเราทั้งวันส่วนข้อสุดท้ายตนละตนก็คือเมานี่แหละเมาในความประมาทต่างๆนี่แหละฉะนั้นเราจัดลำดับให้กับชีวิตแล้วเดินไปตามนี้นะศาสตร์ของคนตนสี่อย่าง